สวัสดีค่ะนิชรัตน์นิชรัตน์พาหมูนะคะ วันนี้จะพามาไหว้ครูนะคะกับอาจารย์ธีรวัฒน์นะคะ ผู้มีประสบการณ์นะคะ มากกว่า สี่สิบ ปีเลยค่ะ สถานที่จัดงานนะคะหรูหรามากนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ มาถึงนะคะเราก็เข้ามาอ่านี่เลยค่ะมาลงทะเบียนนะคะ งานค่อนข้างที่จะเช้านะคะ คนเยอะมากนะคะ รับจำนวนจำกัดแค่ สี่ร้อย กว่าท่านเองค่ะ นี่ก็เป็นภาพของอาจารย์นะคะ ไปที่ไปที่ต่างๆนะคะ คุณหนุ่มกรรชัยก็เปลี่ยนที่นี่หลายดาราหลายท่านก็เปลี่ยนที่นี่นะคะโอเค เข้าไปในงานกัน ก่อนที่จะเข้าไปนะคะ เราก็มาเช็คก่อนว่าเรานั่งตรงไหนนะคะ เลขที่เราได้นั่งก็คือ หนึ่งสี่เก้า นะคะ ก็เข้าไปค่ะ โอ้โห คนแน่นมากๆเลยค่ะ แอบมาเลทนิดนึงนะคะ เพราะว่างานเช้าไม่ไม่ค่อยถนัดเลย โอเค แล้วก็เข้าไปหาที่นั่งของเรากันดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็อ่ากำลังเขากำลังเปิดเพลงไหว้ครูนะคะ งานเพิ่งจะเริ่มเองพอดีมาเกือบไม่ทันค่ะ ตอนนี้ก็งานก็ได้เริ่มรันไปค่ะ โอเค งานก็เริ่มมันไป เขาก็จะให้ต่อแถวนะคะ แบ่งไปไหว้อาจารย์นะคะ ก็มีเขาให้เตรียมพวงมาลัยมาสองพวงนะคะ ก็ไหว้ครูใหญ่แล้วก็ไหว้อาจารย์พ่อนะคะ ก็ รวดเร็วกันนิดนึงนะคะกึ่งรับปริญญาเพราะคนเยอะมากนะคะ แต่โดยรวมแล้วถือว่าโอเคมากๆค่ะ อาจารย์ก็ดูสดใสผุดผ่องมากค่ะ นี่คนบารมีเยอะเนาะ หลายๆท่านนะคะ ก็มาเปลี่ยนที่นี่ ต้องบอกว่าส่วนตัวนะคะ เปลี่ยนที่นี่ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะให้มารีวิวนะคะ ว่าเปลี่ยนเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝากคอมเมนต์นะคะ ถึงตาเราแล้วค่ะ โอเค อันนี้อาจจะขรุขระนิดนะคะ นี่ก็คือเจออาจารย์แม่นะคะ ก็คือภรรยาของอาอาจารย์พ่อนะคะ ก็ทักทายนะคะ ก็อาจจะขรุขระนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ่ายเองนะคะ ไม่มีใครไปด้วยนะคะ โอเคนี่ค่ะ บอกเลยว่าครูอาจารย์นะคะ เย็นสบายมากๆค่ะ เท่าที่ดูเท่าที่เห็นนะคะ ถ้าเกิดหลายคนได้ที่ได้เปลี่ยนนะคะ ไปก็จะสัมผัสได้ถึงความเย็นของอาจารย์นะคะ นี่ก็เตรียมตัวค่ะ ตื่นเต้นแอบตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ครูขาครูขาแล้วตอนนี้ <laughs> ที่เจอนี่ค่ะก็ยิ้มแฉ่งเลยนะคะ ถ่ายรูปคู่กับอาจารย์นะคะ ครูอาจารย์นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสมมติว่าใครที่เปลี่ยนแล้วมันก็มีทั้ง หลายแบบอะเนาะ แต่ว่าอาจารย์ท่านก็ทำมานานนะคะ สี่สิบ ปีแล้วอะค่ะ สี่สิบ กว่าปีแล้ว ถ้าเกิดสมมติว่าไปที่ศูนย์เปลี่ยนชื่อนะคะ ก็ มีแต่คนรู้จัก อันนี้ก็ได้ร่วมถวายนะคะ ในตัวของจตุปัจจัยกับอาจารย์นะคะ โห ของบริจาคเยอะมากค่ะ ก็สาธุรับบุญกันด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นถ่ายรูปหมู่นะคะ แบ่งถ่ายทีละยี่สิบคนค่ะ คนเยอะมากไม่สามารถถ่ายทีเดียวได้นะคะ
ครูบาอาจารย์
ท้ายนี้ฟังนะคะ อาจารย์จะให้พรนะคะ ทุกคนค่ะ
ขึ้นมาสี่บรรทัด ก็เพิ่งนึกได้อีกบรรทัดหนึ่ง ก็เลยปกติก็มีแค่สี่แหละ ก็มีห้าบรรทัด ครูเปรียบไม้ใหญ่ให้อาศัย ทั้งดอกใบกิ่งก้านประสานสม คอยขจัดปัดเป่าเศร้าระทม คอยชื่นชมในศิษย์ที่ได้ดี และแถมอีกบรรทัดหนึ่งคอยชื่นชมในศิษย์ที่คิดดี ขอให้ทุกคนสมหวังสมปรารถนามีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ท่านทั้งหลายมาจากหลายที่หลายทางห่างเหินกันมา บางคนก็เดินทางไกล มีลูกศิษย์มาจากฮ่องกงก็มีนะครับ จากต่างจังหวัดหลายจังหวัด ก็ขอให้ท่านเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับ และสุดท้ายนี้ สิ่งที่ท่านเห็นความสวยงามที่อยู่เบื้องหลังตอนนี้ ถ้าไม่มีเบื้องหลังก็ไม่มีเบื้องหน้าให้เห็น เพราะนั้นจึงต้องขอขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลัง อยากจะเชิญทุกคนมายืนอยู่ข้างหน้า
เคบอกเลยว่าพรอาจารย์คือขลังมากนะคะ บอกเลยว่าไปทุกครั้งนะคะ ได้สัมผัสถึงความสบายใจอย่างแรกเลยค่ะ สบายใจมากแล้วครูอาจารย์ที่คิดนะคะ ก็คืองดงามมากๆ ถ้าสมมติว่าใครคิดที่ว่าจะเปลี่ยนชื่อนะคะ ต้องอย่างแรกก็ต้องคิดดีๆ ให้ถี่ถ้วนแล้วกันสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนท้ายนะจ๊ะพิมพ์ห้าสี่ร่ำรวยกันแบบจัดเต็มจ้า